ามข้อครับคุณหมอคะทําไมน้ําเหลืองถึงมีสีเขียวคะน้ําเหลืองมันก็ต้องสีเหลืองสิอาอแล้วจริงๆริมันมันเป็นสีอะไรวะคุณหมอน้ําเหลืองมัต้องสีเหลืองไหมแม่จะชื่อน้ำเหลืองทาไมใช่ไหมครับอ๋อที่เราคุยเรื่องเนี้ยครับเพราะว่าแหลมไปเซิร์ชมาใช่ไหมเราไปเจอวิดีโอแล้วก็เราเห็นว่ามันมี เอ,อมันมันเป็นรูปร่างกายแล้วก็มันจะมีเอ,อสีน้ำเงินสีแดงซึ่งอันไ้นก็ดูรู้ใช่ไหมว่าเป็นแบบเส้นเลือดดาเส้นเลือดแดงอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีแบบอีกสองอันก็คืออันนึงเป็นสีเหลืองกับอันนึงเป็นสีเขียวเราก็เลยไม่รู้ว่าอีกสองอันที่เหลือเนี่ยมันคืออะไรเราก็เลยเอามาถามในห้องแชทในในกูคุณหมอขาอืมนั่นแหละ <S <S <ช>สรุปว่าใช่นั้นคืออะไรคะสรุปว่าอันไหนคืออะไรคะเอางี้ครับ ให้ทุกคนอ่าลองหาในอินเทอร์เน็ตในก o เกิลก็ได้อ่เราก็ลองโซโซค้นดูว่าแบบว่าอะ,อะไรนะอะอ t นาโตมีออฟน็กอย่างนี้ก็ได้เนาะเน็กได้ไหมเน็กทุกคนจะรู้ไหมเนี่ย a ะนาโตมีออะไรนะออเน็กลองคนสิ่ครับทุกคนาา <laughs> ถ้าว่างคืองี้คืองี้เวลาทีา่เราคน้น ตัวอนาตมีอ่ะก็จะเห็นรูปแบบมีกล้ามเนื้อเนาะอะไรประมาณนี้ทุกคร่งทุกคนเคยเห็นนะรูปที่เป็นรูปวาดอะครับแล้วมันก็จะมีรูปลายกล้ามเนื้อแล้วก็มีเส้นเลือดซึ่งทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมมีเส้นเลือดแดงที่เป็นสีแดงแล้วก็มีเส้นเลือดดาที่เขาเขียนเป็นสีฟ้าเออซึ่งจริงๆมันก็มันก็คำ้คำคำ้ำนะเวลาเวลาเวลานึกสภาพเวลาเรามีอะไรอะ่ะ ที่เราที่เราเห็นพวกเส้นเลือดขอดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ดูฟ้าฟ้าดำดำประมาณอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งโอเคมันก็เป็นเส้นเลือดเส้นเลือดดำถูกปะ<ม>ทีนี้ทีนี้มันจะมีบัตภาพที่มันมีสีอื่นๆด้วยนั่นแหละครับอต้องอ,งอ,งอธิบายวพราะอันนี้มันมันเป็นกราฟิกนะมันไม่ใช่เป็นภาพภาพถ่ายที่แหวกคอของคุณเนาะใช่ใช่มันเป็นภาพที่เป็นภาพการ์ตูนอะแค่ภาพการ์ตูนอะอย่างนั้นะเนาะอินเทอร์เฟซอ่อซึ่ง อีกสองอันที่ตะกี้แตมบอกอ่ะที่บอกว่าเป็นสีเหลืองเนาะโอเคเส้น okay. สีเหลืองเนี่ยก็คือเส้นประสาทครับอืาเส้นเหลืองเส้นเส้นประสาทซึ่งจริงๆริงจริงๆมันใช้สีอย่างนี้ทุกทุกเล่มเลยนะคือจริงๆก็ไม่ได้มีคนไม่มีคนบอกว่าจะต้องใช้สีนี้เลยอนะไเงี้ยแต่ทุกทุกุต้องใจกันใช้สีนี้มั้งเป็นค่ายเป็นสีมาตรฐานาของมันก็คือของจริงมันเป็นสีที่ อันนี้แหละคือที่เราจะบอกว่าของจริงอ่ะโอเคเส้นเลือดแดงก็เป็นสีข้างในมันมีเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงก็เลยเลือดสีแดงกว่าใช่ไหมครับส่วนอ่าเลือดดำอ่ะมีออกซิเจนน้อยกว่าก็เป็นสีคล้ำๆซึ่งอาจจะม่วงๆหรือว่าหรือว่าหรือว่าอะไรดีวะหรือว่าหรือว่าฟ,ฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะไม่ใช่ฟ้าหรอกน้ำเงินน้ำเงินได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นประสาทเนี่ยก็สีเหลืองแบบคล้ายๆอย่างนั้นแหละแาาต่จะซีดกว่าหน่อยนึงประมาณอย่างนั้น ของจริงนะเหรออ,อันที่ไม่เหมือนของจริงเลยก็คืออ่ระบบน้ําเหลืองครับซึ่งระบบน้ําเหลืองไม่ได้สีเขียวพูดง่ายๆคือไม่ไม่มีอะไรในร่างกายเราเลยที่เป็นสีเขียวมีน้ําดีไงเออมีน้ําดีมีน้ําด,ดีนิดนึงอืมกับใครกินอะไรที่เป็นอืดลงไปแล้วก็สีเขียวแต่ตามน้ําดีแค่นั้นเฉยๆแต่ว่าไม่มีอย่างอื่นอีกเลยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเวลา คนอื่นอ่านหน it, <iałem S 1> <dragon S 2> ังสือพวกนี้จะจินตนาการหรือเปล่าว่าเรามีข้างในกรีดลงไปแล้วมีส <sho> ีเขียวๆอะไรอย่างเงี Leonard. ้ยประมาณก็คือสีนี Gü ้มันเป็นสีเฉพาะกราฟิกที่วาดให้ดูเข้าใจง่ายๆเฉยๆแยกแยกง่ายๆใช่แล้วใช่แล้วอืมซึ่งเป็นทุกเล่มเลยอืมของจริงเป็นไงครับของจริงอะเหรอหมายถึงว่าระบบน้ำตอมแต่ระบบน้ําเหลืองใช่ไหมครับ หมายความว่าสมมติว่าเราแหวามากมนก่อนเมื่อกี้บอกว่าอป็น a n a จะมีอ f n e นคือตรงนอนะมันจะรวมพวกเส้นการสำคัญต่างวงแผงวงจรอะไรพวกเส้นสนายไ,ไฟอะไรนี้หมดเลยคือถ้าเราแกะเหมือนถ้าเป็นคนเราแกะสายไฟขึ้นมาโอ้มีปักแยกสีน้อนสีนี้อือันนี้เป็นยังไงของจริงใช่ไหมครับจะจะจะแนะนำคีย์เวิร์ดให้รู้หนึ่งคีย์เวิร์ดครับจะดีเหรอ เพื่อใครเผื่อใครชอบก็จะเห็นอาจารย์อย่างใช่ไหมเพื่อใครอยากเข้าไปดูว่าของจริงเป็นอย่างไรครับก็ให้พิมพ์คีย์เวิร์ดนอกนอกจากนี้ออกไปครับก็คือพิมพ์คำว่า intraoperative อันนี้คุณอันนี้เป็นคุณอันนี้เป็นว่าไงนะหมอได้เป่าวะที่ไม่มีเวลาเลัน intraoperation รู้จักไหม operation ก็คือเป็นการผ่าตัดใช่ไหมครับเอ่อ operative ก็ operate T.I.B.E. เนีเนาะก็คือเกิเป็นการผ่าระหว่างการผ่าตัดอินทราแปลว่าระหว่างก็คือทุกช่วงกําลังผ่าตัดนะครับอ่าฮะอ่าินทราคือ I.N.T.R.A. เนี่ยเนาะินทราที่คล้ายๆ i อร r เน็ตอะไรเงี้ยประมาณนั้น In อิน r a อุ้งที่มึงลองไปครับทุกคนก็จะมีขึ้นมาเลยว่าให้เบลอ เลอไหมไม่เห็นไม่เห็นแล้วก็มีแต่รูปเบลอๆไม่ไม่ใช้คําว่าอินทรโอ per ation แล้วอันเล่ออินทร์โอ p e แล้วไอ้ต่อนะแล้วก็พิมพพิมพ์ต่อไปจาก anatomy of leg อ๋อของจริงก็เป็นอย่างนี้แหละครับโอเคครับคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าเขาเบลอไว้ให้ตั้งแต่แรกเลยแล้วขนาดของเรายังเบลอเลยนี่คือเดินช้าแบบไม่ช่ของเราไม่เบลอของคนอื่นเบลออาไม่เบลอหรอ <Okay. S 2> ของเรา <S <S ไม่เบลอทำไมเราเป็นเด็กดีมีม,มีอินท่าฟิม์มแล้วมันเบลอให้ทุกคนเลยอืมแต่มันก็เห็นชัดอยู่เนาะอันนี้อันนี้อนบอกคนผู้ฟังนิดนิดหนึ่งว่าถ้าถ้าไม่ใจแข็งก็ไม่ต้องกดเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแอนจะบรรยายให้ฟังว่าอย่างไรนะฮะออช้าไปแล้วเพราะว่าไม่มีไม่มีบอลนิ่งแต่เมื่อกี้เฟยอกดไปแล้วไหมมีแล้วก็คือ ใครที่เคยชําแหละหมูไก่ไข่เนยอะไรต่างๆเคยไมหมแบบตับออกมาแล้วก็แหวะไอ้นู่นเอาไอ้นู่นยัดเอาหยิเนี่ยฟีลลิ่งมันแบบนั้นเลยมันจะมีเส้นสายอะไรต่างๆอยู่ขา้างในซึ่งถูกนําโดยสีแดงหลักเพลทปอมเหลืองน,นิดนึงอะไรแบบน,นั้นอันนี้คือคือเท่าที่สายตามักเกิลทั่วไปอย่างเรา yeah yeah ah. แยกแยะนะเราก็จะเห็นแค่นี้แล้วก็จะมีพวกเส้นปูดปนต่างๆเนี้ยเออแต่ไม่มีสีไม่มีสีของเงินสีเหลืองมีสีเขียว มีแต่แดงเข้มแดงอ่อนขอแพทย์ความเห็นด้วยครับครับให้ให้ความเห็นว่าให้ความเห็นว่าออสิ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจากประสบการณ์ของหมอที่เห็นอะไรจะไม่จะบอกมักเกิลม่ยังไงดีเขาบอกว่าสวยดีจิตใจ,จด้านชามากอะอ๋อแต่ว่าแต่ว่าแบบเวลาเราเห็นคือถ้าคุณผู้ฟังกินน้องไก่อ่ะคะ่ะมันจะเป็นเหมือน มันจะมีเหมือนน่องชุดหนึ่งที่ตรงปลายอ่ะมันจะเป็นเอ็นหน่อยอ่ะตรงที่คอมันก็จะมีแบบอย่างนั้นแบบในในรูปที่ผ่าตัดด้วยนะคือคือรูปของเรามันเป็นเขาบอกว่าเป็นอินทาโอเวอรทีฟของคอด้านซ้ายเออประมาณนั้นแล้วมันก็จะเห็นแบบมีมีเป็นแบบมีเอมีเส้นเลือดดำมมีม เขาเขียนแบบแล้วก็ชี้เป็นลูกศรเขียนว่าเป็น spinal accessory nerve อะไรเงี้ยออก็เห็นแบบชัดมากค่ะช่แล้วเราเป็นการแนะนำคำที่ดีหรือเปล่าแกเยาวชนก็บอกว่า<ม>ช้าไปแล้วเราก็อธิบายค่ะนี่แหละประเด็นของเราก็คือว่าไอ้ในหนังสือที่เป็นภาพวาดอะครับกับของทีิงมันก็ ก็ไม่เหมือนกันขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยไปแบบนั้นที่ที่หนังสือก็เขียนไว้เับเพื่อให้มันเป็นไดอะแกรมให้มันเห็นชัดๆหรืออะไรเงี้ยประมาณงานให้รู้ตำแหน่งชัดๆว่าตรงนี้นะอะไรเงี้ยให้มันแยกจากอ่าอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับนั่นแหละถามถามเพิ่มสมมติถ้าในกรณีที่เป็นนอสพอย่างเงี้ยเราต้องเราเราเราจะใช้อาจารย์ใหญ่อีกใช่ไหมทีนี้สีมันแบบใช่ สีมันไม่เหมือนกับของจริงอ่ะแล้วมันจะแบบระบุยังไงอะคือหมายถึงว่ามันยังไม่เคยเห็นของจริงอะ่ะอยู่ดีเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งถูกป,ปะไม,ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นสีแดงแบบเหมือนในห้องผ่าตัดเข้าใจครับคือคือไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจหมายถึงว่าจะคือถ้าถามว่าจะรู้ได้ยังไงเหรอรู้ได้ด้วยการดูไดอะแกรมต่างๆร่วมกับความสัมพันธ์ของ ของอวัยวะที่ที่ตรงตรงที่กําลังกําลัง d i s s e อยู่อืมกําลัง d i s s e กอยู่อ๋อก็คือเทียบกันร,ระหว่างของจริงถึงแม้จะสีไม่เหมือนกันกับไดอะแกรมในหนังสือใช่แล้วก็เขาก็จะมีอาจารย์ที่คอยให้คําแนะนําอาจารย์อาจารย์ที่เป็นคนน่ะคอยให้คําแนะนําอยู่ว่าเออตรงนี้เป็นจุดนี้อย่างนี้ยงนี้นะมันมันเออเดิน มันมันมันไล่ผ่านตรงนี้ขึ้นไปตรงนั้นมุดลงไปตรงนี้อะไรเงี้ยประมาณนั้นอืมแล้วก็บอกกับความสัมพันธ์ว่ามันอยู่ข้างกล้ามเนื้อตรงนี้นะแล้วมันก็มุดลงเข้าไปตรงกล้ามเนื้อตรงนี้นะแล้วระหว่างข้างๆตรงตรง,ตรงหลอดเลือดนี้มันก็จะมีเอ่อเส้นประสาทเส้นนี้อะไรเงี้ยอืมนึอเข้าใจแล้วคะ่ะก็ <laughs> อย่างนั้นแหละครับ <laughs> <laughs> แล้วแล้วน้ําเหลืองที่สงสัยอ่ะอ๋อหมายถึงว่าในห้องผ่าตัดเป็นยังไงหรอ อันนี้คือถามถามบับแล้วก็ตอบอ้อมมาเรื่องสีของเนะส้นทางแล้วพอ,อม,มน้ำเหลืองแล้วทําไมถึงเป็นสีเหลืองอืมน้ําเหลืองมันก็มีเป็นก็พอกวน้ําส่วนประกอบของเลือดใช่ไหมครับที่มันไม่ได้มีเม็ดเลือดเพราะฉะนั้นมันก็ก็เลยมีสีเหลืองเอ๊ะใช่ป่าว <laughs> <laughs> ะทำไ <laughs> มมีสีเหลืองล่กลุงไร <laughs> <laughs> เป็นหมอจริงปะเนี่ยจะไปรู้อ๋อ <laughs> ก็จริงๆคือข้างในเอ่อตรงนี้มันก็จะมีส่วนประกอบของหลายๆอย่างมีทั้งโปรตีนทั้งไขมันทั้งทั้งอะไรอื่นๆที่มันไม่ใช่น้าเปล่าไงมันไม่ใช่น้ําเปล่าหรือไม่ใช่น้าเกลือใช่ป่ะเออเอ่อดังนั้นคือสีมันก็จะมีความแตกต่างกันไปหลังเอ่อจากจากสิ่งที่มันแบบใสๆเป็นน้ําอ่ะจริงก็แค่นั้นแหละไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ไม่ได้เหลืองแบบว่าเหลืองอ่อยเหมือนปัสสาวะเนาะก็จะเป็นเหลืองเหลืองจางๆใสๆ ใช่จบเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าท่อน้ำเนือมันก็จะเป็นท่อที่มีไอน้น้ำนี้อยู่แค่นั้นะครับจอันนี้คือถามบางทีก็ตอบสั้นๆก็ได้นี่า <c oughs> อ้อมไปผ่าคอแล้วนะอ, <c oughs> อ้อมเป็นแนวคีย์เวิร์ดไงเผื่อใครอยากเห็นโอเคโเคนี่นี่คือที่พูดไปก็เกี่ยวอะไรไปด้วยก็คือแบบมีความสุขกันที่สุดส่นสดวนอะไรวะให้เคยเดี๋ยวมันจะสัน้นหรือจะสั้นเกินบ๊ายบาย